สวยงามมากนะคะ ร่มรื่นสวยงามมากเลย ฮัลโหล สวยงามมากเลยค่ะต้นนี้ You are very beautiful.
นี่ต้นไม้ต้นนี้ที่
โอ้มีนกด้วย นกก็มาเยี่ยมเรา นกมาเยี่ยมเราด้วยหนึ่งตัว
มันมัน มันมีมัน เกิดมาก่อน สมัยพระเยซู
How old is this tree, James? You remember?
ครับเกิดมาก่อนพระเยซู
อันนี้
ก็สรุปแล้วว่า
อันนี้ใหญ่ประมาณสักสองพันปีนะฮะต้นเนี้ย
อ่า
ครับ
สองพันปีนะต้นเนี้ย
อ่า
ครับ
อายุกว่าสองพันปี
ครับ
ครับ สวยงามมากนะคะ
เออตอนนี้พศเท่าไหร่สองพันสิบสองใช่ไหม เอ๊ะสองพัน
จารึกไว้ที่ก้อนหินอยู่ค่ะ
สองพันสิบ
สองพันปี
ไม่ใช่ไม่ใช่พคศมันตอนนี้เท่าไหร่สองพันสอง
สวยงามสงบเงียบค่ะ
พันยี่สิบสอง
เออสองพันยี่สิบสองก็แสดงว่าเกิดสองพันยี่สิบสองพัน สองพัน กว่าปีแล้วสองพันถ้าบอก เกิดก่อนสมัยพระเยซูเกิด
สวยค่ะสวย อากาศดี มีลมมาพัดนะคะ เขามาต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะคะ
อ๋อไม่เป็นไร
สวยงามมาก นี่เขามาต้อนรับเราเนี่ยจะมีลมวอยๆนี่ตุ้ย ถ้ามีลมวอยๆเนี่ย ท่านจะมาต้อนรับเรา เนี่ยมีลมวอยๆมานี่โตโต้แปลว่าท่านจะมาต้อนรับเราเทวดาน่ะ
เห็นไหมฮะสังเกตไหมแดดมันร้อนนะแต่พอดูอยู่ในร่มมันจะไม่ร้อน
ใช่ลูก
เนี่ยถ้าเมืองไทยเนี่ยมันจะอบอ้าว
นี่
นี่นี่นี่มาถ่ายกับ
นะ
ถ่ายกับพระเอกนะ
ถ้าเมืองไทยเนี่ยมันจะอบอ้าวหน่อย
เนี่ย ถ่ายรูปด้วยความสุขสนุกสนานนะคะ กับหลานเลิฟพระเอกของเรานะคะ
ตัวหนังสืออันนี้เข้ากัน
สวยงามมาก ลมพัดปลิววอยๆเนี้ย เทวดามา เทวดามายินดีต้อนรับ
มาเดี๋ยวถ่ายให้ มาคุณป้าเดี๋ยวผมถ่ายให้
นี่นี่นี่อ่ะอ่ะมานี่อ่ะนี่นี่เอาแบบนี้นะคะ
โอเคครับได้ เอามา
เอาเอาเอาตุ๋ยลองวัดโอ้ปฏิที่กี่รอบ
หนึ่ง หนึ่งสอง
ไม่ไปคนเดียวเลย
ประมาณหกเจ็ดคนน่ะ
เออแล้วตรงนั้นล่ะ
ครับผม
เรามาเยี่ยมต้นไม้ที่สวยงาม
นั่นแหละไปเรื่อยๆนะ
มาไปรอบกันไปเดี๋ยวผมถ่ายให้มา คุณแม่กล้องมา
ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่ลูก
ไปรอบกัน โอบนะ
เอามารอบกันก่อน
อ้าวอ้าวบายอ้าวสวัสดีพ่อคำคูณมาสวัสดีหน่อย
โอ้
อ่าสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีลุงสวัสดี
อ่า
สวัสดีพ่อคำ
ลุงสวัสดี
สวัสดี สวัสด
คูณ
ลุงลุงมาเมื่อไหร่กันเนี่ย
ี อ่า
<laughs> ลุงหลงมา
โอ้ สวยไหมคะที่นี่
อ้าว
ลุงหลงมา
สวยสวยมาก สวยที่สุด
ยังกลับบ้านไม่ได
ค่อยเดินนะคุณลุงเดี๋ยวเดินไป้โอบต้นต้นไม้กัน
อ่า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 
ต่อไปนี้เราก็จะลองโอบรอบรอบหรือยังคะ
เอาหันหน้าเข้าสิ
เอาเร็วเร็ว
อย่า
หันหน้าเข้าเอานี่กำลัง
สาวๆก็จะวัดต้นไม้นะคะสาวๆ
กำลังกำลังจะวัดรอบ ต้นไม้ว่า
หนึ
กี่ค่น
ง สอง one two three
อ่ากี่ คนกี่คนรอบ
ฮัลโหล
อ่า
very good
เอาเอาไปไป
everybody thank you
พอแล้วเหรอ
เอาคุณลุงจะเอาด้วยคุณลุงอ่ะคุณลุงไป
ต้องอีกหกเจ็ดคนนั่นแหละ
มันบังมันบัง
มันบังมันบังคร
ได้ครึ่งัเดียว
บ
เพราะในครึ่งนึงก็เมื่อกี้กี่คนล่ะ
คุณลุงคุณลุงลองยืนนะครับคุณลุง
คุณลุงยืนสิคะพ่อคำคูณยืนสิ
ฮะ อ้าวอ้าว
หันมานี่เดี๋ยวจะถ่ายให้
เอามนอยู่สูงนะพี่ไม่เป็นไรนะ
อ้าว นี่
อ่ะคุณจิมมี่ เอาพี่เข้ามา
เข้ามาอย่ามัวถ่าย
คุณลุง
เข้ามา อ่า
อ้าวอ้าว
เอาป้าต้อย
ป้าต้อยมาฮัลโหล
อ่าเออล่อ
ฮัลโหลถ่ายรูป
นี่
เดี๋ยว
กัน
ต้นไม้เกิด
เดี๋ยวหาอยู่
มา
เอาไปครับไปให้หมดเลยฮะอ่ะ
อ่า เกิดตั้งแต่ก่อน
เร็วๆ
สองพันกว่าปี
Alright
เกิด
เดี๋ยวแล้ว alright
เขาบอกเกิดก่อนพระเยซูอ่ะ
one one two three
ฮัลโหล
three
โอเค โอเค
ฮัลโหล thank you
แต่พอตัวหนังสือมัน ถ่ายรูปมันไม่เห็น
thank you very much
โอ้เดี๋ยวจะขโมยต้นไอ้นี้ไปปลูกบ้านเรา อะไรต้น
หนวดฤาษี
นวดฤาษียกไหวเหรอ หนวดพราม
You said this to
ประมาณสิบเอ็ดสิบสองคนคงจะโอบได้
อ่า
น้อยน้อยมาถ่ายประวัติให้หน่อย
พ่อถ่ายอยู่หรือเปล่า พ่อ
ไป
มาถ่ายแม่หน่อยสิ
อ้าว
ฮัลโหล
ฮัลโหล นี่คุณแม่กระต้อยกำลังจะโชว์ การต้นไม้อายุสองพัน เอ่อสองพันเอ่อ
ใช่ไหมคุณป้า เขาขาย
สองพันยี่สิบกว่าปีละ เห็นเขาบอกว่าเกิดก่อนสมัยพระเยซู
อ่าขอบคุณนะคะ ถ่ายแล้วใช่ไหม
นะครับ แต่ว่า เออ
ใครเริ่มซุกซนไปปีนป่ายแล้วนะ
เอ่อตรงเนี้ยตรงนี้เขาเขียนบันทึกไว้
ว่าแล้วต้องมีคนซุกซนไปปีนป่าย
เอ อ
ระวังนะฮะข้อขาเข้าแขน
เออมันมองไม่เห็นน่ะ มันมองไม่เห็น
ย้อนแสง
เออ นะครับ
เด็กๆ เด็กๆปีนป่ายกันใหญ่แล้ว เด็กๆปีนป่ายกันใหญ่แล้ว เห็นต้นไม้สวยๆนะ
อ้าวหนึ่ง สอง
อ้าวเลย
อ้าว อันนี้แหววแหววกับจิมมี่
เอาเอาเอาตรงนี้
ฮัลโหล
ตรงนี้ขอลงก่อนนะครับ
จิมมี่ and แหวว
จะขอถ่ายใหม่นะครับขอลงคลิปก่อนฝากช่องคำคูณแล้ว
very good โอเค thank you อ่าฮะ
คำคูณหนึ่งเก้าสี่แล้วก็ ทวินรวมทั้ง ชาวลาแม่กระต้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อ่า ได้ห้านาทีแล้ว โอ้สวยงามมาก ไอ้อ้วนมันจะเข้าจออีกไหมนี่ <laughs> อ้วนจะเข้าจออีกแล้ว bye bye ก่อนอ้วนลูก
ครับบ๊ายบาย
ความหล่อไม่จำกัดความนะลูก
กันฮะสามแปดคน
โอ้โห ขอแค่แปดคนนะคะ สาวๆ หลาน หลานแม่กระต้อยขอแค่แปดคนนะคะ สมัครด่วนกันอันนี้สมัครแล้วเป็นผ่านเอา <laughs> เยอะไปเปล่าลูก
เอาแหววหันหลังกลับมากับเจมี่สองคน เจมี่หันมา
โอ้ยได้มาเยี่ยมชม จิมมี่เขาเขาเลือกได้ดีมากเลย
เห็นแล้วเนี่ยโลโก้เห็นแล้ว
อ้วนอ้วนอ้วนหันไปถ่ายกับลุงครับ พ่อลุงสิลูก
ครับ
นี่ไง พ่อขอบคุณกับหลานอ้วนน่ารักของเรานะคะ
เอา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 
โอ้ยทีวีถ่ายใหญ่เลย ได้มีเจอคนน่ารักนั้นๆเจอที
เจอคนสวยที่สุดเลย
มันขี้อายนะคะจะเอาแปดคนแต่มันอายอ่ะ
ฮะ
มันอาย
แล้วต้น ต้นอะไรต้น
บอกจะขอแปดคนแต่อายมาก
ต้นโอ๊กค่ะต้นโอ๊ก
อ๋อต้นโอ๊กเหรอ
ไอเนี้ยเป็นหนวดฤาษี
หนวดฤาษีล่ะคะ
อ่าค่ะ
สวยงามมากค่ะ
เอ๊ะทำไมป่าเมืองหนวดฤาษีหมดอ่ะ
เป็นเป็นพืชตระกูลสับปะรด
เหรอคะ อ้าวนี่เกษตรมาแอะมาแล้ว
หนวดหนวดฤาษีตระกูลสับปะรดเหรอ
เป็นสับปะรดเป็นบอมิเลีย
เร็วๆเกษตรมาบรรยาย
อ๋อนึกว่านึกว่าตระกูลไอ้ปรสิต
ไม่ไม่ไม่เป็น
เกษตรสาวมาบรรยายก่อนคืออะไร
เป็นเป็นเป็นบอมิเลียเป็นบอมิเลียเป็นสับปะรด
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
สับปะรดเหรอ
มันต้อง
ค่ะ
สับปะรดมาขึ้นต้นไม้เหรอ
เป็นได้มันเป็นสับปะรด อืม
มันต้องเป็นอากาศแบบนี้ด้วยมันจึงจะขึ้นนะไหม
ไม่บ้านเราก็มีค่ะบ้านเรา
เหรอ
เนี่ยต้นโอ๊กนะสาถามต้นอะไรคือต้นโอ๊กนะ
อ๋อ
สวยงามมากค่ะ
ไอ้ต้นต้นต้นเหล่านี้เป็นต้นโอ๊ก แล้วเป็นต้นโอ๊กแล้วก็
สวยงามมาก
มีพืชตระกูลสับปะรด เขาก็ว่าอย่างนั้นเราก็ไม่รู้ละ
สวยงามมากนะคะ ทุกท่านเอาบุญมาฝากทุกท่านด้วยฐานะที่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูซิความจริงท่านชื่ออะไรต้นนี้มีอยู่ใช่ไหมลูก
ครับต้นโอ๊กฮะ
นี่ เราต้องดูป้ายนะคะ
โอ๊กแฮ
เพื่อเพื่อข้อมูลที่แท้จริงนี่คือป้ายนะคะ
วิที
เราบอกว่าอันนี้มันผ่านมาหลาย คือมันผ่านทั้งเฮอริเคนไฟ
อ่า
ไป
แห้งแล้งสงคราม
โอ้ท่านท่านสู้ได้
ทุกอย่าง เป็นแบบหลายทศวรรษฮะ
โอ
ต้นเนี้ย
้
เออ
โอ้โห เก่งยอดเยี่ยมเลยค่ะ
มันนักสู้
ยินดีกับนักสู้นะคะ
ก็บอกว่าอย่าปีนป่ายเราปีนไปแล้วอ่ะ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้กับนักสู้นะคะ
ปีนต้นที่ล้มไม่เป็นไร
ไม่เป็นรถที่ล้มหมายถึงต้นใหญ่
สวัสดีทุกท่านค่ะ